สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าจรัญเตือนสื่อ อย่ายุยงใช้กฎหมู่เป็นภัยอันตรายมหาศาลต่อระบอบเสรีประชาธิปไตย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายจรัญ ภักดีธนากุลซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จรัญได้พูดตอนหนึ่งในการสัมมนาโครงการศาลรัฐธรรมนูญพบสื่อมวลชน จรัญบอกว่าอย่างนี้ครับ ศาลรัฐธรรมนูญและทุกศาล ไม่มีโอกาสได้พูดแก้ตัวต่อสังคมผ่านช่องทางสื่อของศาล ศาลไม่มี I.O. ตุลาการได้สร้างประเพณีเอาไว้ว่าอยากจะพูดอะไรกับประชาชนก็ให้เขียนลงในคำวินิจฉัยให้กระจ่างให้หมดแล้วไม่ต้องไปแก้ตัวใดๆกับประชาชน โดยขอให้ประชาชนที่เกี่ยวข้องหรือสนใจเนี่ยรับเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปวิเคราะห์ และจะวิพากษ์วิจารณ์หรือเสนอแนะโดยถูกต้องสุจริตเป็นธรรมก็จะเป็นประโยชน์ต่อศาลด้วย ขอเสียงติติง เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ที่มีใจเป็นธรรมในสังคมเหมือนผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้กับศาล เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงเพราะไม่มีใครในโลกที่จะสมบูรณ์หรือทำอะไรถูกหมด 100% แต่ขอให้ทำโดยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตรงไปตรงมาไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงไม่หลงเชื่อไปตามพยานหลักฐานเท็จและใช้กฎหมายให้ถูกต้องตามหลักนิติธรรม ถ้าเราสามารถพัฒนาระบบกฎหมายงานยุติธรรมของประเทศให้มั่นคงได้ ก็จะมีส่วนช่วยให้ระบบการปกครองการเมืองกฎหมายเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของประชาชนมีคุณภาพมากขึ้น ดังนั้นสื่อจึงต้องวางตัวให้แก่ผู้ที่ไม่อยู่ในฐานะที่จะสื่อสารอธิบายชี้แจงให้กับคนจำนวนมากได้รับรู้ได้เข้าใจ นั่นแหละครับจะทำให้ความเกลียดชังความโกรธแค้นเบาบางลงไป สังคมก็จะพออยู่ร่วมกันได้ถ้าประเทศใดระบบศาลไม่เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนแล้วเนี่ย ใครเดือดร้อนล่ะครับ คนยากจนคนต่ำต้อยและคนอ่อนแอก็จะเดือดร้อนนะครับ สิ่งที่เรามองข้ามไปคือมหาอำนาจจากโลกเสรีประชานิยมหรือว่าทุนนิยมสุดโต่ง กำลังจะเข้ามาครอบงำระบอบการปกครองในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการเมืองกฎหมายหรือว่างานยุติธรรม ลองคิดดูนะครับ มีที่ไหนบ้างครับที่ศาลกำลังพิจารณาคดีสำคัญอยู่ แต่มีตัวแทนจากต่างชาติเข้ามาโดยบอกว่าเข้ามาเพื่อรับรู้ แต่ผลกระทบเนี่ยมันคือการกดดันผู้พิพากษาที่ทำภารกิจนั้นอยู่นะครับ เว้นแต่ว่าท่านจะมั่นคงตรงไปตรงมาจริงๆไม่หวั่นไหวแต่แรงกดดันเหล่านี้เป็นไปได้และเคยเป็นมาแล้ว อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อคดีเข้าสู่ศาลแล้วต้องหยุดกดดันจะต้องสกัดการกดดันศาลทุกรูปแบบ เพื่อหวังว่าเราจะได้คุณภาพของคำวินิจฉัยชี้ขาดเพราะเราก็ไม่มั่นใจว่าตุลาการศาลจะหวั่นไหวหรือไม่ ถ้าเกิดว่าท่านเกิดหวั่นไหวขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำงานง่ายด้วยการตัดสินตามกระแสกดดัน แต่ฝั่งตรงข้ามที่ไม่มีกระแสหนุนหลังเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรม หากไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ คนในแวดวงตุลาการที่ดูแลองค์กรนี้อยู่เนี่ยท่านก็คงไม่ปล่อยให้เนื้อร้ายเนี่ยเจริญงอกงามในองค์กรของท่านมะเร็งร้ายจะต้องถูกกำจัดไปนะครับ กระแสกดดันในสังคมทั้งคดีแพ่งคดีอาญาคดีปกครอง ยังไม่รุนแรงเท่าคดีที่เข้ามาสู่ศาลรัฐธรรมนูญ เพราะว่าเดิมพันหรือผลของการแพ้ชนะที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีมหาศาลเลยนะครับกระทบกับคนเป็นล้านหรืออาจจะหลายสิบล้านคนซะด้วยซ้ำไป กระทบกับสถาบันหลักของชาติเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องปกติและก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แรงกดดันของฝ่ายต่างๆในสังคมจึงอยากจะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นไปในทิศทางที่เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเพราะว่าแพ้ไม่ได้นี่แหละครับ จึงเป็นสถานะที่ยากลำบากของศาล อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ สื่อมวลชนจะต้องเป็นสื่อกลางที่จะเชื่อมระหว่างรัฐกับประชาชนและก็ประชาชนด้วยกันนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง และขณะเดียวกันเนี่ยสื่อจะต้องมีเสรีภาพเพื่อไม่ให้ตัวกลางเนี่ยหายไปถ้าหายไปประชาชนจะถูกปลุกปั่นให้เป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล และก็จะต้องเป็นตัวกลางระหว่างสองฝ่ายที่มักจะขัดแย้งกันเพื่อให้ไปสู่ศาลกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เป็นการยุยงให้ลงถนนนะครับ เพราะว่าการลงถนนของประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นฟางเส้นสุดท้ายของสังคมจริงๆเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นม็อบรูหรือว่ากฎหมู่ เป็นภัยอันตรายอย่างมหาศาลนะครับ อันตรายสำหรับระบอบเสรีประชาธิปไตย เป็นตัวบ่อนทำลายหลักธรรมาภิบาลและก็หลักนิติธรรมที่ทรงพลังที่สุด รวมไปถึงทำให้เกิดความสูญเสียในสังคม มีผู้วิจารณ์การเมืองเนี่ยบอกว่า ถ้าเลือกตั้งใหม่จะเสียค่าใช้จ่าย 6,000 ล้านบาทซึ่งเป็นเรื่องเล็กมากถ้าเปรียบเทียบกับความล่มสลายทางเศรษฐกิจอีกเป็นล้านๆถ้าเกิดม็อบรูขึ้นมา ซึ่งจะเสียหายทุกฝ่ายรวมทั้งม็อบเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเดินถนนด้วยนะครับ